ถ้ามันถอดมันต้องถอดนะเพลง
เอายัง
ถ้าไม่ใส่แล้วขอนะ
เอ้ย
ถ้าไม่ใส่แล้วขอนะ ชุดนี้ถ้าไม่ใส่แล้วขอนะ ดูมันหุ่นดีอะ ขอชุดหรือขอคน
อุ่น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 
ขอชุด ขอคนไม่ให้รู้คนไม่ให้
พี่เก๋เดี๋ยวเสียงเจ้าหนี้หรอก เจ้าหนี้
นี่อย่ามาพูด
อะไรนะ
กรีดกันดังๆหน่อย
ช่วยกันทำงานหน่อยนะ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
ฝากเลี้ยงเทปสอง
พี่ดังๆเด้อ
5 4 3 2
ถ้าเธอจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่ดีหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สมเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังเนี้ยก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกับลาให้มันกลับมาแล้วก็ไม่ รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนแล้วให้เธออยู่แล้วฝากให้เธอได้ดู ให้อยู่กับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวานให้เธอเลี้ยง ไปเลยป่ะเอาไปเลยป่ะเอาไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลเอาไปเลยป่ะใจงองแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจเอาไปเลยป่ะเอาไปเลยป่ะเอาไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะใจงองแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจ ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนแล้วให้เธออยู่แล้ว ให้อยู่กับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวานให้เธอเลี้ยว ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวานให้เธอเลี้ยว ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวานให้เธอเลี้ยง ไปเลยป่ะไปเลยป่ะไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจเอาไปเลยป่ะเอาไปเลยป่ะเอาไปเลยป่ะฉันจะคอยดูแลไปเลยป่ะใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจ